อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีสิ่งใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
If there were no world, no way to see, I will still hear you. If there were no tears, no way to feel inside, I still feel for you. And even if the sun refuses to shine, even if romance went out of rhyme, you will still have my heart until the end of time. You are I need, my love, my valentine. ได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้จะเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้เราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ใช่ไหมก็
ใช่แล้วจบลงแล้วนะครับ
ค่ะก็ขอบคุณผู้ปกครองทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนน้องๆนะคะแล้วก็ให้มาร่วมในกิจกรรม
ครับผม
ของของของเราครั้งนี้แล้วก็สิ่งสำคัญขาดไม่ได้คุณครูแล้วก็นักเรียนทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ฝึกซ้อมจนทำให้เกิดกิจกรรมดีๆขึ้นมาสำหรับงานวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คือ ใช่ครับ อ่า ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ชื่อน้องอะไรคะ
ได้ฝนค่ะ
น้องปลายฝนนะคะ วันนี้มาร้องเพลงอะไรเอ่ย
ร้องเพลงรักปาฏิหาริย์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ร้องดีไหมคิดว่าตัวเองร้องดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนน้องตั้งแต่กี่ขวบแล้วคะ
รู้สึก ก็ตั้งแต่เห็นเห็นแววเขานะครับ ก็ตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วแล้วครับสองปีที่แล้วแล้วนะครับ
น้องอะไรคะ
ชื่อมุกค่ะ
วันนี้มาเพลงอะไรเอ่ย
มาเพลงวาเลนไทน์ของ มาติน่าค่ะ
น้องมุกเรียนมากี่ปีแล้วคะ
เรียนมาสี่เดือนค่ะ
คิดว่าวันนี้ให้คะแนนตัวเองได้เท่าไหร่ถ้าเต็มสิบ
ถ้าเต็มสิบเหรอคะ ให้แปดค่ะ เพราะว่าทำดีที่สุดแล้วค่ะ
อ่ากับคุณแม่ล่ะคะ วันนี้ผลงานน้องมุกหรือว่าการร้องน้องมุกเป็นไงบ้างคะเรียน
ก็พอใจอะค่ะ เพราะว่าอยากให้น้องอ่าเมื่อก่อนขี้อายนะคะ ตอนนี้มาเรียนที่ เค พี เอ็น ก็ น้องกล้าแสดงออกขึ้นเยอะ แล้วก็กล้าขึ้นเยอะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์นะคะ อยู่ที่ Kpn Chiang Mai นะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็คือ Voice Recital นะคะ เป็นการแสดงผลงานของน้องๆ ในวิชาร้องเพลงของครูแต่ละท่านนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ของงานในวันนี้ก็คือว่าเราจัดขึ้นเพื่อให้น้องๆ เนี่ยได้มีเวทีในการแสดงออกเหมือนกับว่าคือเขาเรียนมาแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้ผู้ปกครองบางทีเนี่ย ผู้ปกครองยังไม่ทราบแล้วก็ไม่เคยชมว่าคือความจริงแล้วเนี่ยศักยภาพในตัวของน้องๆเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนก็คือทาง Kpn Chiang Mai เนี่ยแหละค่ะที่จะดึงศักยภาพของน้องๆทุกคนออกมาให้ผู้ปกครองได้ชมกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับความสามารถของน้องๆจากสถาบันดนตรี Kpn Chiang Mai ที่ได้มาแสดงความสามารถให้เราได้ชมกันในวันนี้ กับงาน Voice Recital Song for Lover จากสถาบันดนตรี Kpn Chiang Mai ค่ะ ไม่แน่นะคะน้องๆบางคนในสถาบันแห่งนี้ อาจจะก้าวไปเป็นซุปเปอร์สตาร์ในอนาคตก็เป็นได้ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะส่งน้องๆที่บ้าน มาพัฒนาศักยภาพทางด้านดนตรี ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ทางรายการได้ขึ้นให้นี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ คงต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากกันอีก สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสถาบันดนตรี Kpn Chiang Mai วี ที วี Cable ที วี และ วี ที วี Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ